สวัสดีจ้า พาชมครอบครัว ตระกูลร่ำรวยนะคะ ทองเงินนาค เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเขาก็ทานอาหารร่วมกัน น่ารัก ตัวเอง ตัวเองว่าเยนาใจดีไหม เยนาเลี้ยงเราจนตัวกลมเลยนะ อาหารก็มีให้เรากินไม่ขาดเลย เรากินกันทั้งวัน กินกันจนตัวอ้วนตัวกลม เยนาใจดีมากๆเลยเนาะ จริงไหม จริงไหม จริงไหมทอง ทองว่าจริงไหม เราก็ว่าอย่างนั้นแหละเงิน แล้วนาคล่ะนาคไม่ออกความคิดเห็นเหรอ นาคกินจนตัวโก่งเลยนะ นาคอยู่ขวามือ เงินอยู่ซ้ายมือ ตรงกลางฝั่งขโน้นก็คือทอง ทองกับเงิน ก็เป็นตัวเมียนะคะ ส่วนนาคก็เป็นตัวผู้ แต่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีอะไรกัน เขาอยู่กันแบบพี่แบบน้องจริงๆนะ ตอนแรกคิดว่าจะต้องแยกห้องค่ะ แต่ดูแล้วไม่ต้องแล้วล่ะ อืม อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย เดี๋ยวดูปากหน่อยสิ เงียบเงียบเงียบ น่ารัก เงียบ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  อร่อยเนอะตัวเองเนอะ ไม่รู้ ไม่รู้ยายนาซื้ออะไรมาให้เรากินอร่อยมากเลย บางวันเราเบื่ออาหารเราก็กินฟางแห้งนะ ฟางแห้งก็อร่อยมากเลย เรานี่เกิดมาสบายจริงๆเนาะ เดี๋ยวเรากินอิ่มเนาะ ยายนาก็จะมาเก็บกวาดกรงให้เราด้วย โอ้ย เกิดมาชาตินี้สบายมากๆเลย แล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ จากพวกเราพี่น้องตระกูลร่ำรวยนะคะ ทองเงินนาคจ้า